สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่องเจ้หมู เจ โอ ทู Official ค่ะวันนี้เจ้หมูพาอันน้องดาวนี่มาหาผู้บ่าวพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่ง พามาหาผู้บ่าวอยู่นครปฐมค่ะอำเภอเมืองนครปฐมค่ะ วันนี้เป็นวันที่สิบ อ่าสิบกันยายนนะคะสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กันยา
อ่าเดี๋ยวพามาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งมันซื้ออหย่างไว้ผู้บ่าว เนี่ยพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งมันซื้อ
อ่าสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางเจหมู เจ โอ ทู ค่ะพี่น้อง
เออ ซื้อหยังมา
อ่า อันนี้เห็นเป็นอะไรอะคะเจหมู
ต้นไม้
<laughs> ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้
อืม
ดอกไม้ช่อใหญ่เลย
ชอบอย่างไงเบิ่งเกิดมาบ่เคยเห็นมันซื้อดอกไม้จักเที่ยเบิ่งมันซื้อดอกไม้มาให้ผู้บ่าวได้นี่ อืม
ใช่ค่ะ ซื้อดอกไม้ไปให้ผู้บ่าว
ผู้บ่าว
แล้วก็เป็นผู้ชายคนแรกเลยนะที่ได้ดอกไม้จากดาวนี่นะ แสดงว่ามีผู้ชายแต่เกิดมายังเมื่อบ้านเคยให้ดอกไม้ผู้ชายคนได้เลย
อืมเมื่อเมื่อเมื่อหันจิหมูทักอันถ่ายรูปไปให้แม่เบิ่ง แม่ว่า ไปซื้อดอกไม้ไปให้ผู้ใดพะนะ ก็เลยว่ามันซื้อไปผู้บ่าวอยากเห็นบ่อยากเห็นพะนะ ฟ้าวอันส่งข้อความเสียงมาพี่น้อง <laughs> ก็เลยอยากหัวเบิ่งเบิ่งสิท่าพาไปถาเบิ่ง
ดอกอันนี้สวยดีเนาะเห็นไหมซูมมา
เอิ้นดอกอิหยังเนี่ย
เอ่อ
ดอกหยังมัน
ถ้าไม่ผิดนะคาร์เนชั่น
อืมคอนเน็กชันบ่
เนี่ยตรงที่แบบว่าเอ่อมี ชมพูปลายๆไหม สวยเนาะสวย
อืมสีสวยอืม
คาร์เนชั่นสวยพอนี่เลย
จ้ะ
เป็นเอ่อไปร้านดอกไม้ หาแบบ หาแบบจังไดล่ะลิงด้วนเนาะเดหมู
เพิ่นว่าจั่งใดเพิ่นอั่นเราขี่ไปหาอยู่อั่น
เอ่อมันมันมันแยกหยังอ่ะบ่ฮู้แล้วบ่แม่นคนแถวนี้เนาะแต่ไปถามหาอยู่ตลาดสดเด้อ <laughs> ไปถามหาอยู่ตลาดสดถามว่า พี่คะเอ่อหนูอยากได้แบบ ดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับเพื่อน
อืม อืม
แต่เขาตอบเราว่าว่าอหย่างก่อนถามหาถามหาร้านไผ
อืม อืม
แล้วก็เราไม่รู้ค่ะหนูไม่ใช่คนพื้นที่ แถวนี้มันก็มีแต่พวงมาลัยแหละหนู <laughs> แล้วเขาเรียกว่าเอาเอาจะเอาไปแสดงความยินดีกับเพื่อนเพื่อนออกรถใหม่ที่เป็นช่อดอกไม้
อืม
เออเพื่อนก็เลยบอกว่า อ๋อหนูก็บอกบ้านหนูอยากได้ช่อแบบจัดแน่เลย
อืม
พูดอยู่มุมพุ่มบุญก็เลยไปหาเนาะไปไปเจอ เจอร้านอันนี้แหละ
เพิ่นเปิดร้านบ่รึเพิ่นปิดไว้
แต่ว่าแต่ว่าร้านเพิ่นน่ะ มันก็บ่ได้มีดอกไม้โชว์เต็มหน้าร้านเนาะมันเป็นมีแต่ตุ๊กตาห้อย
อืม
ก็เลยเสี่ยงย่างออกไปแล้วก็ไปถามมันว่า
อืม
อ่ำรับจับดอกไม้ไหมคะเพิ่นก็บอกว่า จะเอาวันไหนคะเลยบอกว่าเอาตอนนี้เลยค่ะ <laughs> เพิ่นก็บอกว่า
มีการไปเร่งเขาพร้อมอีกต่างหากเลยเดี๋ยวนี้
เพิ่นก็เลยว่าโอ้เอาตอนนี้เหรอ
อืม
พี่ไม่มีดอกไม้เลยอ่ะ เราก็เลยว่าหนูทำไงดีอ่ะเดี๋ยวนี้เพื่อนหนูก็ถึง เอ่อเพื่อนน่ะหนูก็ถึงร้านที่จะเขาจะรับรถแล้วอ่ะจะเอาไปแสดงความยินดีกับเขา
อืม
เพื่อนก็เลยว่า โอ๊ย มาเร่งรีบอย่างเงี้ยดอกไม้สดมันหายากนะหนู ปกติเขาไม่ค่อยร้านพี่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเนาะพี่ก็เลยไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมไว้
อืม อืม เพิ่นได้เปิดร้านบ่คือจั่งเพิ่นบ่เปิด
เปิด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 นิดหน่อยเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่ลองไปหาข้างในให้ก็เลย
เปิดน้อยๆติ อืม
เหลืออยู่แบบจุ่มนึงจุ่มจุ่มนี่แหละค่ะจุ่มนี่เลย
จุ่มนี้เลย
เออจุ่มนี่เลยแล้วเพิ่นก็เลยมาอ่ะโอเคเดี๋ยว
แต่ว่าดอกสวย
พี่จัดให้แต่ว่ามันต้องรอนิดนึงเพราะว่าไอ้ตัวช่อตัวดอกไม้คือเพิ่นบ่ได้เตรียมใหม่เลย
อืมเฮ็ดขึ้นใหม่เบิดเลยแม่นบ่อันนี้ก็ใหม่
เพิ่นเอาอันนี้เก็บไว้เนาะ แม่นอันนี้ก็ใหม่อันนี้ก็ใหม่ทำใหม่เลยแล้วเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็ถามว่าหนูรีบไหมก็ตอนนี้เพื่อนหนูถึงร้านแล้วอะพี่
มันบังคับเพิ่นทางอ้อม
หนูก็ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้ว่าเขารับรถหรือยังอะไรอย่างนี้แล้วเพิ่นก็บอกว่าหนูหนูหนูก็เอาไปเซอร์ไพรส์ที่บ้านก็ได้แล้วนี่ลูกโอ้บ้านเขาอยู่โคราชนู่นนะพี่
อืม
<laughs> ก็โอ้
ใบ้แหน่ใบ้แหน่ใบ้แหน่เพิ่นเป็นเพิ่นซื้อรถไปเฮ็ดอิหยังใบ้แหน่
ฮะ
เพิ่นซื้อใบ้แหน่เพิ่นซื้อรถไปเฮ็ดหยัง
เพิ่นซื้อรถไปแจกความบันเทิงค่ะพี่น้อง
แจกความบันเทิงติ
แจกความบันเทิง
อ๋อเดี๋ยวรอไปติดตามเบิ่งช่องดาวนี่ครับพี่น้อง
ไปแจกความบันเทิงเนาะ วันนี้เพิ่นก็เลยถ้างั้นหนูรอได้ไหม
อืม
แล้วแล้วก็ถามเพิ่นไปอีกว่าพี่จะทำนานไหม ที่จริงเจ้าของบ่ได้มีตัวเลือกอะเด้
มีการเออมันบ่มีทางเลือกมีการไปถามเขา
ที่จริงเจ้าของบ่ได้มีตัวเลือกบ่ได้มี บ่ได้มีตัวเลือกแล้วก็บ่ได้มีร้านอื่นแล้วเพราะว่าเจ้าของบ่ฮู้ว่าฉันไปก็คือไกลอ่ะก็เสียเวลามาก
เออ เอา อืมอืม
ก็บอกว่าเออมันก็ต้องใช้เวลาทำช่อใหม่แล้วก็จัดดอกไม้ใหม่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงได้น้องดาวก็เลยยิ้มให้เพิ่นแล้วดาวก็บอกว่าเร่งให้หนูได้ไหม หนูเพราะเพราะว่าหนูหนูหนู
แขกบ่มีทางเลือกแถมไปเล็งเพิ่นอีกต่างหาก
เอาจริงๆหนูหนูไม่รู้ว่าว่าว่าเลิกเลิกเลิกที่รับรถเขาเนี่ยคือเวลาไหน
เออ
แต่รู้แค่ว่าเขาอะถึงร้านแล้วก็เลยแบบว่าอยากอยากจะพร้อมเลยสินะก็เลยบอกเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็ยิ้มใส่ให้แล้วก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวโอเคพี่จะลองเร่งดูว่าซั่นว่าเพิ่นก็ไปหยิบดอกไม้มาแล้วก็ดาวก็นั่งถามหนูก็บอกว่าน้องไปเปิดพัดลมนั่งรอเลยใจเย็นๆไว้เพิ่นแล้วก็นั่งนั่งได้สักนึงแหละไอ้เพิ่นเฮ็ดช่อนี่อย่างนี้แล้วแล้วดาวก็เลยว่าพี่หนูขออนุญาตถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้เพื่อนหนูดูได้ไหม
อืม อืม
เผื่อเอาไปลงช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพิ่นก็เพิ่นว่าเอาได้ได้ก็เลยดาวก็เลยไปถ่ายวิดีโอเก็บมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำแหละว่าการจัดที่แบบรวดเร็วที่ต้องใช้เวลาเร่งด่วนเนี่ย
แต่ว่าดีเด้เออบอกลักษณะแหน่ลักษณะร้านแหมร้านที่บริเวณนั้นแหม
เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ลักษณะ อยู่ติดกับ ซี เจ ป่ะ
ซี เจ
อ่ะร้านเพิ่นน่ะถ้าบ่แม่นคนในพื้นที่บอกมาเนี่ยเราอาจจะไม่รู้
อืม
แต่มันมีป้ายอยู่มันมีป้ายว่าแบบรับจัดดอกไม้จัดของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่นะคะ
อืม
บัดนี้ก็เลยไปถ้าไปเบิ่งในคลิปช่องดาวก็ได้ว่าอ่าช่อดอกไม้ที่เร่งด่วนแบบเนี้ยเพิ่นเฮ็ดเร็วขนาดใดมือเพิ่นแบบว่ามือเพิ่นบ่หยุดพักเลยเด้แต่ว่าปากเพิ่นเว้านำเราอยู่
อืม
ปากเพิ่นเว้านำ
มืออาชีพแสดงว่าเราเป็นมืออาชีพเป็นแม่ค้านะ
เออปากเพิ่นเว้านำเราอยู่แต่ว่าเพิ่นปัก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 เลย
อืม
แล้ววันนี้เพิ่นที่จริงอ่ะ ที่จริงอ่ะเพิ่นปักอันนี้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 เนาะ
อืม
แล้วดาวกับในใจดาวก็คือแบบว่าเออมันงามแล้วกับดูเจ้าของกับย่านบ่บ่ทันเวลานำ
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าเออพี่มันสวยแล้วเจ้าของร้านบ่ยอม
อืม
เจ้าของเราว่าไม่มันยังไม่เต็มมันยังไม่เป็นวงกลม
อืม อืม
ดาวก็เลยว่าพี่มันก็วงกลมแล้วนะพี่
เสียงกบต้นใดอีกดิ
พี่มันก็วงกลมแล้วนะเพิ่นก็ว่าไม่แล้วก็เติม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 ให้มันเป็นวงกลม
นี่นะ อืม อืมงามเลยพี่น้อง
มันก็เติมเติมอันนี้คือ
สีชมพูสีขาว
พอบ่พอชั่วบ่พอครึ่งชั่วโมงตามที่เพิ่นบอกเนาะประมาณ
บ่บ่บ่พอจอดถ่ากันแป๊บเดียวเอง
ประมาณสิบหรือสิบห้านาทีนี่แหละบ่ถึงสิบนาทีอะ
อืม เดี๋ยวหมูฟังเพลงจบประมาณสองเพลงสามเพลงนี่แหละ
เออเพิ่นก็เร่งให้เพิ่นก็ว่าโอ้แล้วเพิ่นก็บอกว่าเอาจริงๆ เอาจริงๆอ่ะเขาเอิ้นว่าจั่งใดบ่บ่บ่เอาอย่าถ่ายหน้าค่ะขนาดนั้นเลยหน้าให้ใหญ่อยู่
เอาบ่ไทยก็ได้ไทยดอกไม้เอาไปหยัง
สวยบ่
เอาเว้าไม่เบิ่งว่าหยังก่อน
พี่น้องพี่น้องว่ามันงามบ่
บอกเมื่อกี้ว่าอิหยังเว้าไม่เบิ่ง
หืม
ที่ว่าอิหยังว่าที่จริงที่จริง
ราคา
อืม
ถูกเด้พี่น้องดาวได้มันก็ บอกบ่ได้เนาะว่ามันแต่แต่ว่าแต่แต่ว่า
บอกอืม แม่นราคาถูกราคาถูกกว่า
ราคาคือราคาราคาถ้าประมาณเนี้ยคือมันจะสูงกว่านี้ไง
อืม
แต่พี่เพิ่น เพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้
ถ้าซื้อถ้าซื้ออยู่อุดรประมาณ เกือบพันน่ะ
เหรอ
อืมเกือบพัน
ตอนแรกดาวเอาไปอ่ะ
เคยซื้อตอนนั้น
ดาวเอาไปดาวดาวเปิดรูปไปเพิ่นเพิ่งความเด้ ว่าดาวต้องการช่อเป็นช่อดอกกุหลาบ
อืม เพราะว่ามันสวยเนาะ
ช่อดอกกุหลาบ เพิ่นก็บอกโอ้พี่ไม่มีพี่ไม่ได้เอาดอกกุหลาบมาแต่แต่ถ้าหนูเอาจะจะเอาช่อกุหลาบแบบเนี้ยเป็นพันเลยนะ
อืมแมนแมน
แต่ว่าพี่ไม่มีหรอกแต่พี่ไม่มี
กุหลาบมันแพงเด้อืม
เออแต่พี่ไม่มีมันมันก็เลยว่าเอาแล้วพี่มีอะไรที่ทำให้หนูได้ไหมเพราะว่า คือเขาก็ถึงร้านแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็เอาโอเคเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวเร่งให้
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดงามอีหลี
แล้วก็น่ารักเลยเด้แม่ค้าน่ารักแบบคุยน่ารัก
อืมอืม อยู่นครปฐมนะพี่น้อง
อืม
อำเภอเมืองนครปฐม อ่าถ้าผู้ใดไปใดมากก็ มันตลาดนี่หยังก่อนที่เราไปถามแหม
จำชื่อตลาดไม่ได้
เออตำ
อันนี้มันเรียกอะไรอ่ะ
ถามอันถามเล่าเราก็บ่ บอกแล้วฝากร้าน
มันเขินมันเขินมันเขิน
เด้บอกดาวบอกว่าหยังก่อนบอกเพิ่นว่า
มันเขินแม่แม่ค้ากำลังเขิน หนูว่าพี่ฝากร้านหน่อย เพิ่นเขินม่วนเขินเพิ่นก็บอกต่อหรือเพิ่นอาจสิแบบว่าตั้งใจกับ
บ่เคยเออ
เฮ็ด ดอกดอกไม้เพิ่นก็เลยอาจสิแบบว่าบ่ได้ตั้งใจฟัง
อืม เอาฝากติดตามคลิปแหน่สิสิลงคลิปอยู่แม่นบ่
ค่ะฝากพี่น้องทาง ช่องเจหมูเจทูเนาะรอติดตามว่าดอกไม้ช่อนี้จะเอาไปให้ผู้ชายคนใด
อืม
ผู้ชายคนไหนที่เป็นผู้ชาย
คนแรก
คนแรกที่ได้ดอกไม้จากดาวนี่จะฝากพ่อแม่พี่น้องรอติดตามเนาะ
ตา เอออยากเห็นเนี่ยเจ๊บูก็อยากเห็นนี่กัน
รอติดตามรอติดตาม
อืมถามมันก็บ่บอกนี่พามาให้พามากแต่ว่าก็บ่บอก
เจ๊หมู พ่อแม่พี่น้องเพิ่นหูหรอบ่
จัก
พี่น้องจิเดาออกบ่บ้าง
อืมนี่ล่ะพี่น้อง
เนาะ ลองลองเดามาเบิ่งลองเดา
ฝากไว้เอาเดาเดาว่าเบิ่งผู้ใด
ลองคอมเมนต์เออลองคอมเมนต์เจหมูมาเบิ่งว่า
ผู้ใดฮู้บ่นี่
ผู้ใดผู้ใดรู้หรือเปล่าว่าผู้ชายคนที่ ดาวนี่จะเอาดอกไม้ไปให้ผู้ชายคนแรกเป็นใคร
อืม
พี่น้องก็ลองคอมเมนต์เนาะ
อืม
คาดเดา
กล้าเดาเบิ่ง
กับช่องเจหมูดูนะคะพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องอ่าเดี๋ยวเฮาก็ถ่าติดตามเบิ่งเนาะเดี๋ยว ถ่าติดตามเบิ่งช่องดาวนี่ว่า เพิ่นจะเอาดอกไม้ไปให้ผู้ใด อืมเจ๊หมูกับท่านหูคือกันขนาดมานำกันมันก็บอกว่าเอามาให้หมู่ให้หมู่ เออจักหมู่แท้บ่บุ อืมเดี๋ยวรอเบิ่งแม่ก็ถ่าลุ้นเหมือนกันเดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอไปให้เพิ่นเบิ่งเดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอส่งไปให้แม่เบิ่งคือกันอ่านั่นแหละพี่น้องเด้อไปรอติดตามช่องดาวนี่ เจ โอ วัน Official นะคะแล้วมื้อนี้อ่าเจ๊หมูขอ อนุญาตอ่าปิดคลิปไว้เท่านี้นะพี่น้องเนาะอ่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องเจ๊หมู เจ โอ ทู Official เนี่ยได้อพี่น้องเด้ออ่าทำให้คลิปอ่าดีๆ คลิปอ่าทุกอย่างเลยค่ะ คลิปเที่ยวคลิปอ่ากินเออคลิปอ่าหมอลำนะคะ เจ๊หมูก็จะอัปเดตและกันลงให้พี่น้องได้รับชมกันนะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับวันนี้เจ๊หมูบ๊ายบายค่ะ